ชิ้นใหญ่มาก มื้อนี้จะได้อ้าปากกว้างเลยนะคะ
แต่ต้องกินปลาร้าตามต้องกินตำๆเหมือนข้าวโพดต้มธรรมดาพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับตาล Hattha Channel นะคะมื้อนี้ตาลพาพี่น้องกินฟาสต์ฟู้ดค่ะ ตาลได้ซับเวย์มาค่ะ เป็นเบอร์เกอร์ หรือว่าฮอทดอกก็ได้ค่ะพี่น้อง มา เป็นเบอร์เกอร์ที่ขึ้นชื่อว่าสั่งยากที่สุด เพราะว่ามันหลายขั้นตอนต้องเลือกขนมปัง เลือกท็อปปิ้งต่างๆจ้ะ มา เดี๋ยวตาลสิบอกว่ามื้อนี้ตาลกินเป็น อีหยังแน่ เพราะว่าตาลก็จำบ่ได้กันว่าตาลสั่งหยังไปแน่ค่ะ มื้อนี้ตาลสั่งขนมปังเป็น พาเมซานออริกาโน่จ้ะ ตาลอ่านเบิ่งมันจะออกเป็นหวานๆจ้ะเขาบอกว่ามันจะหวานๆเพราะว่าตาลมักกินหวาน จ้ะแล้วก็ผักตาลเลือกมาทุกผักเลยค่ะ มี ผักกาดแก้ว แครอทมะเขือเทศ แตงกวา แตงกวาดอง พริกเขียว มะกอกหอมแดง แล้วก็พริกดองจ้ะ ส่วนซอสตาลเลือกมา3ซอสค่ะพี่น้อง แต่ว่าเขามีให้เลือกเป็น5-6ซอสเลยตาลเลือกเป็น มายองเนส มะเขือเทศ แล้วก็ sweet chili sweet chili น่าจะเผ็ดๆปะ chili ไอ้ sweet chili sweet แปลว่าหวาน chili พริกหวานเหรอ ตาลก็บ่เคยลองคือกัน เดี๋ยวสิลองเบิ่งแต่ว่ามะเขือเทศกับมายองเนสพอเดาออกว่าเป็นแนวใด ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนอันนี้เป็นข้าวโพดอบจ้ะ ข้าวโพดอบ เป็นเครื่องเคียงเหรอ ชึบ ก็อันนี้น้ำอัดลมค่ะ น้ำอัดลมตัดเลือกมาเป็นเซเว่นอัพ เราต้องติดแบรนด์เขาไหม <laughs> เพื่อ วันนี้กินอาหารฝรั่ง ชึบ มา เริ่มต้นที่เบอร์เกอร์ของเรา แต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเบอร์เกอร์หรือว่าฮอทดอก แต่ว่ามันเป็นทรงยาวๆอ๋อแซนด์วิช <laughs> เออแซนด์วิช มา มันจะเละๆนิดนึงค่ะเพราะเดินทางน้องเดินทางมาไกล ชึบ โอ้โห ชิ้นใหญ่มากมื้อนี้จะได้อ้าปากกว้างเลยนะคะ ถ้าบ่สุภาพก็ต้องขออภัยไปก่อนเด้อ มา จริงๆมันต้องใช้มีดกินนะ เดี๋ยวตาลลองกินแบบ hardcore ก่อน มันจะได้อรรถรสขึ้นในหนังฝรั่ง อร่อย ต้องกัดพร้อมกันหลายๆอย่าง แล้วท็อปปิ้งอีกอย่างหนึ่งเป็นแฮมค่ะ ตอนนี้บอกเลย ไม่ใช่แฮม เบคอน อร่อย ตัดมากินกัดพร้อมผัก ขนมปังอร่อยอยู่ มีอิตาเลียนขนมปังด้วยเดี๋ยวไปรอบหน้าลองมึง อ้ายกินโดนพริกอร่อยเผ็ดๆอ่ะ
เขาใส่ไข่ดาวมาด้วยจ้ะ แตงกวาดองอร่อย แต่เลือกเอาทุกผักเลย <laughs> หมักถึงทุกอย่าง ข้าวหมูเราเริ่มอิ่มนะ ซอสเดิมๆ ข้าวโพดอบก็ เหมือนข้าวโพดต้มธรรมดาพี่น้อง ไม่ปรุงรส เหมือนเม็ดข้าวโพดต้ม ไม่เหมือนนะใช่เลยแบบนี้ เฮ้ยอันนี้คือ พริกชอบกิน อันนี้เคียงใหม่มันสะอาดอยู่จ้ะ <laughs> อืม เบคอนอยู่ข้างหลังเต็มเลย ถ้าตาลกินพวกอาหารพวกนี้แล้ว ตาลต้องกินปลาร้าตามเนาะต้องกินส้มตำ กินขนมจีนเนี่ยค่ะ ก็เป็นอย่างคิดไปเองมั้ง ไอตอนขึ้นอยากมันจะขึ้นอยากเลยแต่พอกิน อิ่มแล้วมันจะรู้สึกเลี่ยนๆอยากกินอีหยังแซ่บๆ อันนี้เบิ่งหนังฝรั่งเราอยากกินพวกเบอร์เกอร์อย่างเงี้ยจ้ะ พิซซ่าสิก็เลยเลือกเป็นอันนี้ อิ่มแล้วจ้ะแต่ว่าจะกินให้หมด <laughs> ที่รักใช่ไหม <laughs> อิ่ม นี่จะอาหารฟาสต์ฟู้ดมัน จั๊งฟู้ด ลืมเอาเฟรนช์ฟรายมากินด้วย หมดแล้วไม่ทันแล้วเนี่ย อิ่มมาก <laughs> ชิ้นใหญ่มากเลยนะ โอ้โฮ แน่นมากเลยเนี่ย เซเว่นอัพมันบ่ค่อยหวาน หรือว่าเป็นเพราะตาลเพิ่งแปรงฟันมาหรือเปล่า เพิ่งอาบน้ำมา โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้อาจจะเลอะเทอะเปรอะเปื้อนแหน่เด้อค่ะ จั่งใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย โอ้ย จะแม่นไว้ ณ ที่นี้เนาะ ไปละค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมและก็ทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจตาลนะคะ พ้อกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ